สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางลงเนาะ ก็นี่ครับจุดถึงจุดป่าหญ้าเพกเนาะตรงโคกนะครับ เอฟ ซี ผมก็ได้ขึ้นเขากับน้องหมาเนาะวันนี้ครับ เอฟ ซี น้องหมาสามตัว น้องขาว น้องนาค น้องดำ ไม่ใช่ดำเนาะ ตูบครับ เอฟ ซี น้องตูบสามตัวขึ้นไปกับผมก็ลงมาแล้วนะครับ เอฟ ซี กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะ โอ้ยฝนตกเปียกหมดเลยครับ เอฟ ซี ตอนนี้ ดูเมื่อเช้านี้โอ้ดูฝนตก ฝนไม่ตกเนาะแดดนะครับ เอฟ ซี ว่าจะไม่ตก อืมนี่น้ำตรงทางเดินเนาะไหล ก็ต้องรีบขึ้นรีบลงนะครับ เอฟ ซี กลัวเนาะถ้าน้ำอยู่ตรงถังนะมันไม่เข้าช่างพงก็จะขึ้นมาถึงที่นี่นะครับ เอฟ ซี ขึ้นถึงนู่นแหละจะไปด้วยกันเนาะแต่พอดีอยู่ด้านล่างนี่ครับ เอฟ ซี ผมก็เลยนะจำถ้าขึ้นมาถึงนี่แล้วก็ต้องได้ขึ้นไปดูนะครับน้ำถ้าไม่ขึ้นนี่โอ้ยไม่มีน้ำดื่มแน่นอนวันนี้น้องหมาผมที่เอาไปด้วยส่วนไม่ถึงเมื่อกี้นี่ก็ช่างพงโทรขึ้นไปถามเนาะว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เอฟ ซี โอ้ยผมบอกว่าอยู่หลังเขาอยู่ไม่เป็นไร เอฟ ซี แถวนี้มันแถวภูตักมองนี่หน้าผามันไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี แถวนี้มันต่ำเนาะก้อนหินหน้าผามันต่ำไม่สูงเหมือนกับที่อื่นเนาะอุ้ยทางด้านอื่นนะไม่แน่นะครับ เอฟ ซี กลัวเหมือนกันแต่แถวนี้นี่ไม่กลัวเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมก็ไปแต่ละครั้งเนี่ยสังเกตดูอาจจะมีหินเป็นรอยแยกหรือเป็นอะไรถ้าก็บริเวณนั้นก็ไม่เข้าไปใกล้เนาะกลัวหินมันสไลด์ลงนะครับ เอฟ ซี มันมีอยู่อีกจุดหนึ่งเนาะที่น่ากลัวแต่ก็ไม่ได้ไปใกล้ครับโอ้อยู่ไกลเนาะอยู่ที่ภูตักมองนี่แหละครับ เอฟ ซี เสียงน้ำไหล ไหลแรงนะครับ เอฟ ซี ดินอิ่มตัวแล้วอิ่มดินอิ่มน้ำแล้วก็โอ้แบบนี้แหละครับ นี่มันอยู่ที่ต่ำแล้ว ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วครับ เอฟ ซี ตอนอยู่ข้างบนเนี่ย ผมก็รีบเดินลงมา ฝนตกหยุดแล้ว น้องหมาผมก็ สองตัว ขึ้นไปเป็นเพื่อนเนาะ มัน น้องหมานี่ น้องหมาผมนี่ รักเจ้าของเนาะ ก็ต้องขึ้นไป วันไหนผมไม่ให้ขึ้นนี่ผมจะ หลบขึ้นเนาะ น้องขาว น้องขาวกลายเป็นน้องไม่ขาวแล้วครับซีหมาตัวนี้ มีแต่ตม มีแต่ นี่ น้องขาว รู้ครับ ช่างพงต่อเสร็จหรือยังเนาะน้ำอยู่ตรงนี้นะครับพี่ซี กำลังเดินทางลงเนาะ นี่ถึงนี้แล้วครับพี่ซี ใกล้จะถึงสวนยางพาราเขาแล้ว โอ้เสียงน้ำ น้ำอยู่ที่ถังก็ไหลแรงนี่ครับพี่ซี เต็มปากท่อเลย ต้อง ฤดูฝนก็ได้ขึ้นมาดู ฤดูแล้งก็กลัวไฟไหม้เนาะ นี่ครับตรงนี้ โอ้ทำ ต่อเสร็จเรียบร้อย นะครับ เอซี ตรงนี้แหละครับ ที่ ช่างพงกับ คนอยู่ บ้านหลังนี้นะครับตรงคอกหมู ที่เขาเลี้ยงหมู อืมมาถึงตรงนี้แล้วครับ เอซี ฮะ ฝนก็หยุดพอดีครับ เอซี ผมลงมา ถ้าผม ไม่ลงมานี่สงสัยจะไม่หยุดเนาะ อยากให้ผมเปียก ต้อง ไม่ ฝนตกแค่นี้ไม่เป็นไรเนาะมันไม่แรงเนาะครับ เอซี เนาะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อย่างเช่น สองวันสามวันที่ผ่านมานี่ครับ เอซี โอ ขึ้นเขาก็น่ากลัวเหมือนกัน พาขึ้นนะ ฝนตก ไม่หยุดเลยนะครับ เอซี สองชั่วโมง สองชั่วโมงกว่าๆโอ้น้ำจน ท่วมเนาะ ท่วมข้าวท่วม มันสำปะหลัง วานนี้ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เอาน้ำเอาเครื่องดื่มไปช่วยเหลือเนาะ นี่นะครับ ลงมาเลยถึงนี่สวนยาง โอ้ย จะสงสัยจะตกลงมาอีกครั้งเนาะ เอฟ ซี ฝนมืด เมื่อเช้านี้เห็นแดดแล้วครับ เอฟ ซี ดีใจเห็นแดด แต่กลับมาเป็นฝนอีกครั้งนะครับ เอฟ ซี โอ้ย มันจะตกถึงวันไหนเนาะ มาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่รีบเท่าไหร่แล้วครับ เอฟ ซี ค่อยๆเดินเนาะ กลัวลื่นนะครับ เอฟ ซี โอ้ลื่นครั้งหนึ่ง สองครั้งขาตอนขึ้นกับตอนลง ไม่ได้ขึ้นเขาสามวัน เอฟ ซี โอ้หายใจไม่ถึงท้องเนาะ เพราะว่าเดินตามท่อน้ำมันจะชันนะครับ เอฟ ซี ถึงสวนยางพาราอ่าตกมาอีกแล้วครับ เอฟ ซี อ้าวตกมา ถ้าตกแรงน้ำท่วม น้ำก็มาต่อท่อเสร็จเรียบร้อยต่อน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ขึ้นเขาขึ้นไปดูตรงถังแล้วเลย เดินผ่านขึ้นถึงหลังเขาเลยนะครับ เอฟ ซี ลงมา ผมก็จะกำลังเดินทางเนาะมาถึงนี่แล้วก็ไปกลับบ้าน เอฟ ซี ทีนี้ฝนก็ตกอีกแล้ว คนกลัวฝนฝนก็ตก ถ้าคนไม่กลัวฝนมันจะไม่ตกนะครับ เอฟ ซี มันจะไม่ตกถูกคนเนาะอันนี้ผมกลัวฝนถึงตกใส่ผมเนาะนู่นนะครับ ขึ้นถึงโน้นถึงหลังเขาเลยพา เอฟ ซี ไปนั่งดูวิวตอนแดดออกนิดนึงเนาะก็ตอนขึ้นนะครับ เอฟ ซี ตอนลงนี่ตอนผมเดินลงมานี่ฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาถ่ายช่วงนี้เนาะใกล้จะถึงสวนยางพารานี่ครับ เอฟ ซี อ่ะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ